สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน และขอต้อนรับสู่ค่ำคืนอีกหนึ่งค่ำคืน ที่เราจะมานั่งสนทนากันอย่างสงบท่ามกลางแสงจันทร์แห่งความหวังและความเป็นไปได้ณที่แห่งนี้ เราจะเดินทางเข้าสู่มิติของพลังงานที่มองไม่เห็น แต่กลับส่งอิทธิพลต่อทุกย่างก้าวในชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง คืนนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันกับคุณ ก่อนที่คุณจะหลับตาลง มันไม่ใช่ข่าวใหญ่พาดหัว ไม่ใช่เรื่องราวไวรัลที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่เป็นความลับเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่ที่ส่วนตัวที่สุดของคุณ ใช่ครับ ใต้หมอนของคุณเอง คำถามที่ผมอยากจะชวนคุณขบคิดในค่ำคืนนี้คือ คุณเคยใส่อะไรไว้ใต้หมอนของตัวเองบ้างไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะยิ้มและตอบในใจว่า ก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับอาจารย์ นอกจากศีรษะที่หนักอึ้งไปด้วยภาระและความเครียดของวัน บางท่านอาจจะหัวเราะเบาๆและตอบว่า โทรศัพท์มือถือสิครับ ต้องไถฟีดข่าวสารดูคลิปตลกๆก่อนนอน ถึงจะรู้สึกว่าจบวันอย่างสมบูรณ์ แต่วันนี้ผมอยากจะมอบเคล็ดลับโบราณชิ้นหนึ่งให้กับคุณ มันอาจจะฟังดูเรียบง่ายจนน่าประหลาดใจ แต่มันคือศาสตร์แห่งการปรับเปลี่ยนกระแสพลังงานในชีวิตที่ถูกส่งต่อกันมาในหมู่ผู้รู้ หากคุณทำด้วยความเชื่อมั่นและหัวใจที่เปิดกว้าง เพราะในวัฒนธรรมตะวันออก โดยเฉพาะในศาสตร์แห่งพลังงานชีวิต หรือฮวงจุ้ย มีความเชื่อที่หนักแน่นว่า สิ่งที่อยู่ใกล้ศีรษะของเรามากที่สุดในยามที่เราหลับไหล คือสิ่งที่สามารถส่งคลื่นพลังงานแทรกซึมเข้าถึงจิตใต้สำนึกของเราได้โดยตรงและลึกที่สุด ในช่วงเวลาที่จิตสำนึกหลับไหล ปราการแห่งเหตุผลและการปฏิเสธของเราจะลดลง ทำให้จิตใต้สำนึกเปิดรับข้อมูลใหม่ๆได้อย่างเต็มที่ และหนึ่งในวิธีที่เรียบง่ายที่สุด แต่กลับทรงพลังที่สุดที่ถูกกล่าวขานกันมานับศตวรรษก็คือ การวางเหรียญ8เหรียญไว้ใต้หมอนของคุณ ผมรู้ครับว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ แค่เหรียญ8เหรียญเนี่ยนะ มันจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ผมขอให้คุณวางความสงสัยนั้นลงชั่วครู่ และเปิดใจรับฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้จบก่อนครับ ทำไมต้องเป็น8เหรียญ เลข8ในศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้นมากกว่าแค่ตัวเลขทางคณิตศาสตร์ครับ ในภาษาจีนกวางตุ้ง เลข8อ่านว่าปา ซึ่งผองเสียงกับคำว่าฟา ที่แปลว่าความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือเหตุผลที่เลข8กลายเป็นเลขมงคลสูงสุดที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภทางการเงิน แต่ในเชิงพลังงานนั้นลึกซึ้งกว่านั้น เมื่อเราเขียนเลข8ในแนวนอน มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของ Infinity หรือว่ายงเหมย แปลว่าความไม่สิ้นสุด ความต่อเนื่อง และการไหลเวียนที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มันคือตัวแทนของจักรวาลที่สมบูรณ์พร้อมและมีทุกสิ่งอย่างไม่จำกัด ดังนั้น การวางเหรียญ8เหรียญไว้ใต้หมอนของคุณ จึงไม่ใช่แค่การนำวัตถุมาวางไว้เท่านั้น แต่มันคือการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลัง เป็นการฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งที่ไม่สิ้นสุด ลงไปในผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ของจิตใต้สำนึกของคุณ เป็นการส่งสารอย่างชัดเจนไปยังจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้ว ฉันเปิดรับแล้ว สู่กระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ ให้ไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน แล้วต้องใช้เหรียญแบบไหนกันแน่ นี่คือจุดที่หลายคนเข้าใจผิด และทำให้เคล็ดลับนี้ไม่ได้ผล พวกเขาคิดว่าต้องไปเสาะหาเหรียญจีนโบราณที่มีรูตรงกลาง หรือเหรียญศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านพิธีกรรมใหญ่โตเท่านั้น แต่ความจริงที่ผมอยากให้คุณเข้าใจในวันนี้ก็คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่วัตถุ แต่เป็นพลังแห่งเจตนาที่คุณประจุเข้าไปในวัตถุนั้นต่างหากครับ คุณสามารถใช้เหรียญอะไรก็ได้ที่ใช้หมุนเวียนในประเทศของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท เหรียญ5บาท หรือเหรียญ10บาทก็ได้ การใช้เหรียญในประเทศของคุณเองยังเป็นการเชื่อมโยงพลังงานของคุณเข้ากับระบบเศรษฐกิจที่คุณอาศัยอยู่โดยตรงอีกด้วย ข้อแม้เพียงอย่างเดียวก็คือ ขอให้เหรียญทั้ง8เหรียญนั้นเป็นเหรียญชนิดเดียวกัน เพื่อให้พลังงานที่ส่งออกมาเป็นหนึ่งเดียว ไม่แตกกระจายและส่งพลังที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่หัวใจของคุณครับ ว่าคุณตั้งใจใช้มันเพื่อเป็นเครื่องมือในการยกระดับและเปลี่ยนแปลงพลังชีวิตของคุณอย่างแท้จริงหรือไม่ เอาล่ะครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว ผมจะแนะนำขั้นตอนอย่างละเอียด เพื่อให้คุณสามารถทำได้อย่างถูกต้องและได้รับผลลัพธ์สูงสุด 1. การเตรียมเหรียญ เลือกเหรียญชนิดเดียวกันมา8เหรียญ ขอให้เป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพดี ไม่บิ่นหรือสกปรกจนเกินไปนัก ถ้าเป็นไปได้ให้เลือกใช้เหรียญใหม่ที่ยังไม่เคยผ่านการใช้จ่าย หรือเหรียญที่คุณแยกเก็บไว้ต่างหาก เพื่อให้มันกลายเป็นวัตถุมงคลส่วนตัวของคุณโดยเฉพาะ เปรียบเสมือนการเลือกเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับการทำงานที่สำคัญที่สุดในชีวิต 2. การล้างพลังงานเก่า ก่อนนำมาใช้ให้นำเหรียญทั้ง8เหรียญไปทำความสะอาด เพื่อชะล้างพลังงานเดิมที่อาจติดมาจากการผ่านมือผู้คนนับร้อยนับพัน วิธีที่ง่ายที่สุดคือการล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วนำไปแช่ในน้ำเกลือทะเล หรือว่าเกลือสมุทรสักครู่หนึ่ง เพราะเกลือมีคุณสมบัติในการดูดซับและชะล้างพลังงานลบได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อล้างเสร็จแล้วให้นำมาเช็ดให้แห้งสนิท สำหรับบางท่านที่ต้องการเพิ่มพลังความสงบ ก็อาจจะนำเหรียญไปตากแสงจันทร์ โดยเฉพาะในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง หรือนำไปรมด้วยควันจากสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์เช่น ไหมจันทันหอม เพื่อปรับเคลื่อนพลังงานให้บริสุทธิ์ และพร้อมรับเจตนาของคุณ 3. การตั้งเจตนาที่ชัดเจน นี่คือหัวใจของกระบวนการทั้งหมดครับนำเหรียญทั้ง8เหรียญมาวางไว้ในฝ่ามือกำมือหลวมๆแล้วนั่งในที่ที่สงบ หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ทำแบบนี้สัก 3-5 ครั้ง เพื่อให้จิตใจของคุณนิ่งและสงบ จากนั้นให้คุณพูดหรือนึกถึงสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างเจาะจงและชัดเจนที่สุด
โปรดอย่าขอแบบเลื่อนลอย เช่น ขอให้รวย เพราะจักรวาลจะไม่เข้าใจว่าคำว่ารวยของคุณคืออะไร แต่ให้ระบุเป็นภาพที่ชัดเจน เช่น หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้มีลูกค้าใหม่ที่มีคุณภาพ ไหลเข้ามาในธุรกิจของข้าพเจ้าอย่างต่อเนื่อง ขอให้ยอดขายในเดือนนี้ทะลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ หากคุณเป็นพนักงาน ขอให้ผลงานที่ข้าพเจ้าทุ่มเททำมา เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้บังคับบัญชา และนำมาซึ่งโอกาสในการได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโบนัสพิเศษภายใน3 เดือนนี้ หากคุณมีหนี้สิน ขอให้มีช่องทางและโอกาสทางการเงินใหม่ๆปรากฏขึ้น เพื่อให้ข้าพเจ้าสามารถปลดเปลื้องภาระหนี้สินทั้งหมดได้อย่างง่ายดายและราบรื่น ขณะที่อธิษฐานให้คุณสร้างความรู้สึกราวกับว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงแล้ว รู้สึกถึงความสุข ความโล่งใจ ความภาคภูมิใจที่ได้สิ่งนั้นมาแล้ว ความรู้สึกนี้แหละครับ คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทรงพลังที่สุด 4. การวางเหรียญใต้หมอน เมื่อตั้งเจตนาเสร็จสิ้นแล้ว ให้นำเหรียญทั้ง8เหรียญใส่ในถุงผ้าเล็กๆที่สะอาด โดยแนะนำเป็นถุงผ้าสีแดงหรือสีทอง แล้วนำไปวางไว้ใต้หมอนที่คุณหนุนนอนทุกคืน คุณอาจจะวางไว้ตรงกลางศีรษะ หรือวางไว้ถังซ้าย4เหรียญ และฝั่งขวา4เหรียญ เพื่อสร้างสมดุลของพลังงานหยินและหยาง ขอให้คุณทำเช่นนี้อย่างน้อย7วันติดต่อกัน เพื่อให้พลังงานได้เริ่มทำงาน และเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกของคุณอย่างสมบูรณ์ 5. การเก็บรักษาพลังงาน ในช่วงระยะเวลา7วันแรกที่คุณกำลังทำเคล็ดลับนี้ ขอให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับส่วนตัวของคุณ อย่าเพิ่งเล่าให้ใครฟัง ไม่ว่าคนนั้นจะใกล้ชิดกับคุณแค่ไหนก็ตาม เหตุผลก็เพราะว่า พลังเจตนาของคุณในช่วงเริ่มต้นนั้น เปรียบเสมือนต้นอ่อนที่เพิ่งงอก มันยังบอบบางและต้องการการปกป้อง หากคุณเล่าให้ผู้อื่นฟัง ความสงสัย คำถาม หรือพลังงานลบจากพวกเขา อาจจะส่งคลื่นมารบกวนและทำให้พลังเจตนาของคุณอ่อนแอลงได้ครับ สิ่งที่ไม่ควรวางไว้ใกล้ที่นอนเด็ดขาด เพื่อให้เคล็ดลับนี้ได้ผลสูงสุด คุณต้องทำให้พื้นที่รอบเตียงนอนของคุณเป็นเขตพลังงานบวก ผมจึงอยากจะย้ำถึง5สิ่ง ที่ไม่ควรนำมาไว้ใกล้บริเวณที่คุณนอนเด็ดขาด 1. โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นอกจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่รบกวนการทำงานของสมอง และลดการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยในการนอนหลับแล้ว ในทางพลังงาน คลื่นเหล่านี้ยังเป็นคลื่นรบกวนที่สั่นสะเทือน และทำลายคลื่นพลังงานดีที่คุณพยายามสร้างขึ้นจากเหรียญทั้ง8ด้วย 2. กระจกที่ส่องมายังเตียงนอน ในทางฮวงจุ้ย กระจกเปรียบเสมือนประตูมิติ มันสะท้อนและขยายพลังงาน ทำให้พลังงานในห้องนอนปั่นป่วน ไม่สงบนิ่ง ส่งผลให้คุณนอนหลับไม่สนิท ฝันร้าย และที่สำคัญ มันจะสะท้อนพลังงานดีๆที่ควรจะเข้าสู่ตัวคุณให้กระเจิงออกไป 3. กองบิล ใบแจ้งหนี้ หรือเอกสารเกี่ยวกับหนี้สิน สิ่งเหล่านี้คือตัวแทนของความกังวลและความขาดแคลน การนำมันมาไว้ใกล้ตัวในยามหลับ คือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณทุกคืนด้วยความรู้สึกเครียดและกดดัน ซึ่งจะดึงดูดสถานการณ์ทางการเงินที่ติดขัดเข้ามาในชีวิต 4. อุปกรณ์เกี่ยวกับน้ำ เช่น ตู้ฟ้าปลา หรือน้ำพุเล็กๆ แม้ว่าน้ำจะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง แต่การมีน้ำเคลื่อนไหวในห้องนอนถือเป็นข้อห้ามในทางฮวงจุ้ย เพราะมันสร้างพลังงานที่หยาง หรือเคลื่อนไหวมากเกินไปสำหรับพื้นที่ที่ต้องการความสงบนิ่ง อาจนำมาซึ่งความกังวลใจหรือปัญหาทางการเงินที่รั่วไหลออกไปได้ 5. ดอกไม้แห้งหรือต้นไม้ที่กำลังจะตาย สิ่งเหล่านี้คือตัวแทนของพลังงานที่ตายแล้ว หรือซี่ชี่ คือพลังปราณที่เสื่อมสลาย การเก็บมันไว้ในห้องนอน ก็เหมือนกับการนอนอยู่ท่ามกลางพลังงานแห่งความร่วงโรย ซึ่งจะบั่นทอนพลังชีวิตและโชคลาภของคุณโดยไม่รู้ตัว เคล็ดลับนี้ไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ท่านผู้ฟังครับ ผมอยากให้คุณเข้าใจว่า เหรียญทั้ง8เหรียญนี้ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของคุณได้ในชั่วข้ามคืน แต่มันคือเครื่องมืออันทรงพลัง ที่จะช่วยปรับจูนความถี่พลังงานในตัวคุณ ให้สอดคล้องกับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เมื่อคลื่นพลังงานในใจคุณเปลี่ยน คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสที่เคยถูกมองข้าม เมื่อจิตใต้สำนึกของคุณถูกตั้งโปรแกรมใหม่ คุณจะมีความกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยกล้าทำ และเมื่อคุณเริ่มต้นลงมือทำ โลกภายนอกก็จะเริ่มปรับตัวเองเพื่อตอบสนองต่อความเชื่อที่แรงกล้าจากภายในของคุณ คืนนี้ หากคุณยังไม่หลับ ผมอยากจะเชื้อเชิญให้คุณได้ลองพิสูจน์ด้วยตัวเอง หากเหรียญ8เหรียญของคุณยังคงนอนนิ่งอยู่ในกระปุกออมสินหรือกระเป๋าสตางค์ของคุณ ลองหยิบมันขึ้นมาในค่ำคืนนี้ ทำความสะอาดมัน ตั้งเจตนาของคุณขึ้นมาใหม่ แล้ววางมันไว้ใต้หมอนที่คุณกำลังจะหนุนนอน แล้วในวันพรุ่งนี้ ลองตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกใหม่ๆ สังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้น บางทีแรงบันดาลใจที่คุณตามหา ไอเดียธุรกิจใหม่ๆ หรือโชคลาภก้อนเล็กๆที่คุณไม่เคยคาดฝัน อาจจะกำลังเดินทางมาเคาะประตูหัวใจของคุณในยามเช้าก็เป็นได้ครับ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวที่ช่วยยกระดับพลังชีวิตเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ และเพื่อเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังจักรวาล พิมพ์คำว่า พร้อมรับความมั่งคั่งในช่องแสดงความคิดเห็น เพื่อประกาศความตั้งใจของคุณให้ก้องกังวานออกไป และเมื่อคุณได้รับผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ อย่าลืมกลับมาแบ่งปันเรื่องราวของคุณ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้อื่นต่อไป สำหรับคืนนี้ ขอให้คุณหลับฝันดี และตื่นมาพบกับเช้าวันใหม่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ